เร่งไปหาตำพุง
เธอเออส้มตำ เออลุก
ส้มตำจะอยู่โซนนู้นบอก ตอนนี้จะเป็นข้าว
เธอลุกเลย ดูก่อนว่าจะกินอะไร เธอลุกเร็วเธอ
เธอ
เธอลุก เธอลุกเร็ว เธอลุก
มันบอกว่า
ตัวใหญ่มากเลย
นุชรู้ไหมว่าฉันมานอนก่อนเธอเพิ่งมานั่งทีหลังฉัน
ฮ่าฮ่า บอก มันคือพื้นที่ของฉัน พวกเธอเป็นใคร พวกเธอเป็นใครมานั่งพื้นที่ฉันทำไม
ก็หาสองคนหลังตอนนี้
พวกเธอเป็นใครมานอนพื้นที่ฉันทำไมมันก็จะบอกงี้เธอ เธอเธอเป็นใครเหรอ เธอเป็นใครเหรอ อันนี้น่าจะหนัก50 โลป่ะ
ก็หอดบ่อย
ถึงอยู่เหรอ
หอดบ่หอดเอ้ยหมามันมีรถทำหู
เออ
แอน
50ประมาณ50อุ้ยหมูน้อยแล้วนี่ หมูน้อยหมูน้อย หมูน้อยตามหารักแท้เหรอ ไม่ตามหารักแท้
เชื่อแล้วว่าเป็นหมาโรงอาหาร
ใช่แล้วนี่ไงหมาเจ้าของเลยตรงนี้